ครับวันนี้ก็กลับสวัสดีนะครับ วันนี้ก็ ตอนเย็นนะครับผมว่างๆนะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปตอบคำถามของพี่ชายท่านหนึ่งนะครับผม เพราะแกว่าให้สอนทำ เดือยมีดส่งมีดแบบผมน้อยขนาด น้อยนะครับเพราะว่าแกว่าน่าจะกรีด กรีดดีอยู่นะครับ กับผีโคมาผมก็จัดอ้ายนะครับผมวันนี้ก็ว่างๆพอดีนะครับ นี่นะครับนี่มีดเล่มที่ผมกรีดในคลิปนะครับ ที่ผีเข้ามาคอมเมนต์นะครับ นี่นะครับผีเห็นชัดไหมไม่รู้ในกล้องนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่มีคนถือกล้องให้นะครับผมก็เลยตั้งตัวรับนะครับอัดนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเล่มนี้เป็นโรงแปดทิปนะครับผม โรงแปดทิปนะครับ ผมจะกรีดผมจะจบกรีดมีดโรงกว้างนะครับ โรงกว้างนะครับผม ก็นะครับ นี่นะครับเล่มนี้เป็นมีดไม้นะครับผม นี่ก็จะมาแต่งง่ายแม่นะครับผม แต่งแต่งง่ายแม่นะครับ เดี๋ยวก็ฝากขอโทษคนที่อยากให้ผมแต่งมีดให้ด้วยนะครับเพราะว่า ผมหนังท่ามีดหนังแต่งมีดนะครับหนังแต่งมีดนานไม่ได้ครับผม เพราะว่าปวดเอวนะครับปวดเอวครับ ก็เลยหนังนานไม่ได้นะครับก็เลยยกเลิกการแต่งมีดไว้นะครับผม นี่นะครับ นี่ก็มาแต่งง่ายแม่นะครับแต่งไปเล่นๆนะครับวันละนิดวันละนิดนะครับ แต่ว่าหนังหนังได้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งไปเรื่อยๆนะครับพี่บ่าวดูนะครับในคลิปนะครับ รูปตรงนะครับเหมือนผมนะครับนี่เป็นมีดไม้นะครับ ผมก็ได้หลายคมให้มันบางไปนิดนึงแล้วนะครับผม หลายคมให้บางนะครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับผมเพียงแค่หลายคมนะครับ พอเป็นมีดไม้นะครับต้องมาแต่งไม้ครับผม โน่อาจจะยาวนะครับโน่อาจจะยาวนะครับแต่สำหรับตาคนที่ว่าชอบโน่ยาวนะครับเดือยยาวนะครับ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับผม ประมาณนี้ก็โอเคนะครับแต่มีดเล่มนี้มันที่ผมบอกนะครับยังยังไม่เสร็จสมบูรณ์แบบนะครับ ยังนำไปกรีดไม่ได้ครับผม หลายนะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งไปด้วย นะครับผม ไฟอาจจะ ส่องตาทั้งนิดนะครับ เพราะว่ามันมืดครับผมในบ้านหนังแต่งนะครับ เราก็แต่ง แต่งลายความบางตามที่เราต้องการก่อนนะครับผม ตอนเด็กนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับแต่ถ้าปีคนที่ว่าชำนาญอยู่เลยก็มาดูก็ขอบคุณมากครับผม ส่วนมีดมีดไม่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับผม มีดนะครับแต่ว่าแต่ง่ายดีนะครับหินก็มีส่วนสำคัญนะครับผมหินแต่ว่ามันเบี้ยวไปเบี้ยวมาก็ก็เหมือนกันนะครับแต่งมีดเล็กมันก็ก็จะไม่เสมอนะครับส่งมีดมันจะออกมาเสียนะครับผม เนี่ยมันความบางเราดูนะครับโอเคเลยนะครับผม ทีนี้เราจะมาเก็บรายละเอียดนะครับ นี่นะครับเดือยเดือยมีดไม้ที่ผมแต่งนะครับ ได้ลายบางเอาไว้นั้น น้อยๆแล้วนะครับผมเพื่อเพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเล่มนี้ก็เป็นดองเจ็ดสิบนะครับดองเจ็ดสิบ นี่นะครับผมจะใช้ เบอร์ที่มันละเอียดกว่านะครับ เบอร์เมื่อกี้นะครับ เป็นเบอร์รอย เป็นเบอร์หนึ่งสองสองนะครับ แต่เบอร์นี้ผมก็จำมันได้นะครับผมว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับ เพราะมันเป็นหินนานหลายปีเลยนะครับผม เก็บรายละเอียดนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำน่องว่ามันสั้นเลยนะครับ ตรงข้อไปนะครับองศาที่ตั้งหินนะครับอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่าไม่มี คนถือตัวซับไอนะครับผม ตัวซับมันตั้งยากนะครับ ไว้นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับว่ากลุ่มมันเสมอไหมนะครับ กลุ่มได้ตามที่เราต้องการไหมนะครับ บางบางท่านอาจจะจบแบบตรงๆนะครับบางชั้นบางท่านอาจจะจบแบบเฉียงเฉียงแบบนี้นะครับเฉียงเฉียงมานะครับเฉียงเฉียงแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่ความจบนะครับ ผมไม่มีผิดมีถูกนะครับ ที่นำกันก็ให้เพียงใช้งานได้ก็เพียงพอครับผม แล้วก็มาทู่เศษอินนะครับเศษเศษเล็กที่อินกินกินเนื้อเล็กออกนะครับ นี่นะครับทีนี้ผมก็จะมาทำเดือยนะครับ ตามเล่มในคลิปนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้เดือยเดือยมันมีดมันยังยังยาวอยู่นะครับยังยาวอยู่นะครับ ก็จะมาแตกให้มันสั้นมุนมุน มุนลงสักนิดนะครับ เฮี้ยนก็เหมือนกันนะครับ พี่บ่าวดูนะครับผมจะแตกให้มันมุนนะครับ มุนเข้ากับรูปทรงเดือยมีดนะครับ เชื่อว่าพี่ที่ตั้งคำถามมาก็ก็น่าจะแต่งมีดกรีดยางเป็นอยู่แล้วนะครับ ผมโอเคมาทำให้ดูนะครับว่าส่งโน่ส่งมีดที่ผมแต่กรีดอยู่นะครับ ในคลิปต่างๆนะครับ ส่งมีดประมาณไหนนะครับผม ทำให้พี่ก็ดูนะครับ จะไม่ได้ซ่อนแต่งแบบละเอียดนะครับแต่ว่าซ่อนแบบละเอียดอันคลิปมันอาจจะยาวนะครับ แต่ผมก็ได้ทำมาแล้วนะครับผมที่ใน YouTube นะครับ ได้ทำมาแล้วนะครับ เอานะครับ ไม่มีคนจับตัวทับไอ้นะครับอาจจะ ดูยากสักนิด ทู่นะครับพยายามมุ่นมีดนะครับมุ่นมีดไปมุ่นมีดมานะครับ ให้ดูตรง มันโค้งมุ่นตามดูตรงของของมีดนะครับอย่าไปทู่ยำอยู่ทีเดียวนะครับผม อย่าไปทู่ยำอยู่ทีเดียวนะครับผมมันจะทำมาตรงนี้มันเป็นเลี่ยมนะครับผมทีหลังมันจะกรีดยากนะครับสำหรับมือไม้นะครับนี่นะครับเสื่อมเสื่อมนะครับ นี่นะครับเดือยมันก็สั้นสั้นลงมาสักนิดเลยนะครับผม จากเมื่อกี้นะครับ ถ้าเดือยมันอย่างใหญ่นะครับผมแล้วก็หลายนะครับ ทู่นะครับวนนะครับวนแบบนี้นะครับ วนนะครับวนวนส่วนคุมข้างๆนะครับ หลายนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ทู่นะครับ ทำได้หลายแบบครับผม หลายวิธีนะครับ มันไม่มีเทคนิคที่ตายตัวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการกรีดหรือการแต่งมีดนะครับ วิธีของผมนะครับอาจจะ ยากสำหรับบางท่านนะครับหรืออาจจะง่ายสำหรับบางท่านนะครับ เพราะว่าแต่ละท่านอาจจะถนัดไม่เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ โน่ก็สั้นลงมาแล้วนะครับดูนะครับ สั้นลงมาแล้วนะครับ นี่นะครับ สั้นเลยนะผม พอผมจะโฉบกรีด ด้วยมีดนะครับกลมมุนนะครับ แล้วก็ไม่ยาวมากครับผม ผมก็ต้องขออภัยนะครับไม่ได้อัดให้ดูตั้งแต่ต้นเดิมนะครับเพราะว่าถ้าอัดให้ดูตั้งแต่ต้นเดิมคลิปมันอาจจะยาวเกินไปนะครับผม อาจจะทำให้ดูน่าเบื่อนะครับ ถ้าปีๆท่านไหนอยากดูคลิปยาวๆนะครับที่ใน YouTube ผมมาทำมาแล้วนะครับ ลายความบางนะครับลายทีนี้ลายความบางตามที่เราต้องการนะครับผมถ้าว่ามีดเราได้รูปทรงแล้วนะครับ ดูนะครับ โน่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับผม นี่นะครับไม่รู้ชัดไหมนะครับในกล้องนะครับ ตัวอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับไม่มีคนตื้อถูซับใต้ให้นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาเก็บรายละเอียดนะครับผม เก็บรายละเอียดนะครับ เก็บส่วนคมส่วนได้นะครับ ดูนะครับ พลิกไปพลิกมานะครับอย่างส่วนตรงนี้อยู่นิดนึงนะครับ ในกล้องไม่รู้มองเห็นไหมนะครับ นี่ครับมันจะกลมมนนะครับ ปีดูนะครับมันจะกลมมนนะครับนอนะครับ นี่นะครับ กลมมนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับส่วนคมนะครับส่วนคมที่กินเปลือกไส้นะครับ ก็อาจจะจบไม่เหมือนนะครับถ้าคนที่จบหน้าหน้านะครับอยากให้มีดคมเร็วนะครับก็จะซุ่มนะครับซุ่มนะครับผมซุ่ม ซุ่มก็หยอกอินนะมันองศามันเยอะๆนะครับหยอกอินเยอะๆแต่ถ้าคนที่ว่าจบความบางนะครับ ก็ไม่ต้องหยอกอินเยอะนะครับ แต่แนะนำให้เอาแบบพอดีพอดีนะครับไม่ไม่บางจนเกินไปไม่หน้าจนเกินไปนะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนนะครับคลิปหลับมีดแต่งมีดนะครับถ้ามันหน้าเกินไปบางเกินไปนะครับมันจะมีผลเสีย ต่อมีดที่เรากรีดนะครับ นี่นะครับผมลืมทุกทีนะครับ ยกไปดูตรงอื่นนะครับเพราะว่าไม่เคยได้แบบตั้งกล้องแบบนี้นะครับ นี่นะครับมันจะเห็น รอยหินที่มันกินเล็กไปนะครับ เราก็เอาหินนะครับขูดตั้ง หินตั้งเฉยๆนะครับหลากเฉยๆนะครับไม่ต้องไปกดนะครับ เพื่อเอาเอาเศษที่ว่า หินมันกินมีดออก ออกนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไล่ดูความคมนะครับว่า มันคมเสมอกันทางเล่มหรือเปล่านะครับ อย่างนิดนะครับผม ส่วนด้านนี้นะครับผม จะซุ่มก็ได้นะครับหรือว่าไม่ซุ่มนะครับอยู่ที่ความชอบนะครับผม เพราะบางท่านซุ่มซุ่มแล้วก็อาจจะกรีดลื่นบางท่านบางท่านก็อาจจะชอบแบบไม่ซุ่มนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบความถนัดนะครับ ไม่มีผิดถูกนะครับผม อย่างส่วนตรงนี้อีกนิดนึงนะครับผม รีบไม่ได้นะครับการแต่งมีดนะครับ เพราะว่าเสียแล้วเสียเลยครับผม กลับมาแก้ไม่มันก็เสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับค่อยๆไล่ค่อยๆดูนะครับต้องมั่นสังเกตครับผม ต้องมั่นสังเกตบ่อยๆนะครับ อย่าอย่าทู่จนลืมดูนะครับ เพราะว่าถ้าเสียเร็วเสียเลยนะครับผม นี่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เลยนะครับผม ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็โอเคเลยนะครับผม ส่วนที่เหลือเก็บไปเก็บรายละเอียดนะครับ เก็บตามที่เราต้องการนะครับความหน้าความบางนะครับ แต่รูปทรงนะครับก็ก็ประมาณนี้นะครับรูปทรงที่ผมกรีดอยู่นะครับ ครับหวังว่า คลิปนี้นะครับ คงจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่หลายท่านนะครับผม แต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ทนแบบละเอียดนะครับคลิปนี้นะครับ เพียงแค่จะมาตอบคำถามของพี่อยู่นะครับว่าทำเดือย แบบที่ผมกรีดอยู่ให้ดูหน่อยนะครับว่าเขาอยากได้เดือยแบบแบบมันที่ผม ผมกรีดอยู่นะครับ ครับวันนี้ก็มาทำให้ดูเลยนะครับผม หวังว่าที่ผมอธิบายไปปีคงจะเข้าใจนะครับ นี่นะครับเดือยมันได้ยาวมากนะครับ ถ้าอยากอาจารย์เลยนะครับ เราก็ ทู่ไปเหมือนเดิมนะครับ ทู่นะครับ วน ข้างๆไปนะครับ วน วนปลายคุ้มนะครับ อย่าไปทู่ทางเดือย แบบนี้นะครับเพราะมันจะทำให้ทวดนี้บางนะครับแต่โน่มันจะหักหักหายนะครับ เดือยมีจะเสียหายหายนะครับ เหลือความบางตามที่เราต้องการนะครับ เราก็ให้ให้หยุดนะครับ เพราะว่าถ้ามันเสียหายแล้วมันเสียหายเลยนะครับมันต้องไปแก้ไหมนะครับ คนนี้นะครับ พี่เบา มาทำมาดูเลยนะครับผม นี่เล่มนี้เดี๋ยวผมว่ามีดไหมนะครับ นี่นะครับ เดือยมันไม่ได้ยาวนะครับเดือยนะครับ ส่วนความหน้านะครับความหน้าส่วนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนข้างนี้ข้างนี้หรือว่าโน่นะครับเขาตามที่ผีต้องการเลยนะครับแต่รูปทรงก็ก็จะประมาณนี้นะครับรูปทรงนะครับ นี่ด้านในนะครับผม มีดอาจจะไม่ละเอียดนะครับเพราะว่าเกมาสาธิตให้ดูแค่เพียงคร่าวๆนะครับ เพราะว่ามีดไม่นี่พวกก็ต้องแต่งเพิ่มเติมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเล่มนี้เดี๋ยวผมกรีดอยู่นะครับก็ดูนะครับ ก็ผมอาจจะสั้นสั้นขวาสักนิดนะครับเล่มในคลิปที่กรีดอยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับปรับมันไม่โฟกัสนะครับผม นี่นะครับ สั้นขวาเล่มเล่มมีดไม่ที่ผมแต่งงานสักนิดนะครับ นี่นะครับแต่รูปทรงส่วนต่างๆก็เหมือนกันนะครับผม รูปทรงนะครับดูนะครับ นี่เล่มนี้นะครับ เหมือนกันนะครับผม แต่เล่มนี้ด้วยอาจจะยาวกว่านะครับ นี่นะครับ ครับก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ หลายท่านนะครับครับก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม